วันนี้เราจะพาไปพูดคุยถึงสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเพิ่งคลี่คลายลงไปได้อย่างเด็ดขาด และปราศจากความรุนแรง โดยฝีมือของกองกำลังบูรพา เหตุการณ์นี้ถือเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถในการบริหารจัดการวิกฤตของเจ้าหน้าที่ไทยเป็นอย่างดีเลยนะครับ
เห็นด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนสถานการณ์กันก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ในวันที่ 4 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ได้เกิดการรวมตัวประท้วงของราษฎรกัมพูชาจำนวนกว่า 200 คน ซึ่งได้รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย บริเวณบ้านหนองจาน หลังจากที่หน่วยงานไทยได้เข้าติดตั้งป้ายประกาศให้รื้อถอนและออกจากพื้นที่ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องและชอบธรรมตามหลักอธิปไตยทุกประการนะครับ เพราะพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้ว ที่ราษฎรกัมพูชาเข้ามาปลูกสร้างบ้านเรือนนั้น เป็นพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยอย่างชัดเจน ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ การดำเนินงานของหน่วยงานจังหวัดสระแก้ว ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว และสำนักการจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรี จึงเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย และหลักอธิปไตยสากลทุกประการ ซึ่งเราไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องละเลย หรือยอมอ่อนข้อในเรื่องนี้ เพราะหากปล่อยปละละเลย จะกลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิดพลาด และอาจนำไปสู่การรุกล้ำที่รุนแรงยิ่งขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะครับคุณผู้หญิง การที่ราษฎรกัมพูชาอ้างความไม่พอใจ และรวมตัวประท้วงนั้น แม้จะเข้าใจได้ถึงความผูกพันกับที่อยู่อาศัย แต่ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งคำถามถึงความชอบธรรมในการเข้ามาอยู่อาศัยตั้งแต่แรก การเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของประเทศอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต ย่อมถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และละเมิดอธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตามนะครับ
ดิฉันมองว่ารัฐบาลกัมพูชาควรมีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้แก่ประชาชนของตน เกี่ยวกับเขตแดนที่ถูกต้อง และไม่ควรปล่อยให้ประชาชนของตนเข้ามาสร้างปัญหาให้กับประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะ
ซึ่งนำมาสู่คำถามสำคัญถัดไปเลยครับคุณผู้หญิง ว่าเหตุใดราษฎรกัมพูชาจึงสามารถเข้ามาปลูกสร้างบ้านเรือน รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยได้เป็นจำนวนมาก ถึงขนาดที่ต้องมีการรวมตัวประท้วงกว่า 200 คน เมื่อถูกขอให้ออกไป
นั่นสิคะคุณผู้ชาย เป็นไปได้ไหมคะว่ารัฐบาลกัมพูชา หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกัมพูชา ได้รู้เห็นเป็นใจ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ปล่อยปละละเลยให้เกิดการรุกล้ำอธิปไตยของไทยขึ้นนี้มาโดยตลอด หากเป็นเช่นนั้น ย่อมถือเป็นการกระทำที่ไม่เป็นมิตร และไม่เคารพในอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านอย่างยิ่งเลยนะคะ
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับคุณผู้หญิง รัฐบาลกัมพูชาควรมีมาตรการที่ชัดเจนในการควบคุมดูแลประชาชนของตน ไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย ไม่ใช่เพียงแค่รอให้ฝ่ายไทยเป็นผู้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอยู่ฝ่ายเดียว การอ้างว่าไม่ทราบหรือไม่สามารถควบคุมได้นั้นฟังไม่ขึ้น เมื่อพิจารณาจากจำนวนผู้รุกล้ำที่มีมากถึงขนาดนี้ การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนจึงอยู่ที่การที่รัฐบาลกัมพูชาต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงจัง และดำเนินมาตรการที่เด็ดขาด ในการป้องกันไม่ให้ประชาชนของตนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่ชายแดนอีก
นี่คือจุดที่ฝ่ายไทยต้องยืนหยัดอย่างมั่นคง และกองกำลังบูรพาได้แสดงเห็นถึงความฉลาดในการใช้ยุทธวิธี เชิงป้องปรามที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งเลยค่ะ
อย่างไรครับคุณผู้หญิงช่วยขยายความตรงนี้ให้คุณผู้ฟังทราบหน่อยครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งคือ ยุทธวิธีในการจัดการสถานการณ์ของกองกำลังบูรพา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสุขุมรอบคอบ และความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง การประเมินสถานการณ์ที่ว่า หากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินไปโดยไม่ควบคุม อาจนำไปสู่การรื้อทำลายเครื่องกีดขวาง และบานปลายเป็นการเผชิญหน้า นั้นถูกต้องยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมให้เกิดขึ้นได้ค่ะ การที่ฝ่ายไทยจะยอมให้มีการรื้อทำลายเครื่องกีดขวาง หรือถูกคุกคามโดยกลุ่มผู้ประท้วง ถือเป็นการบ่อนทำลายศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติค่ะ
ซึ่งนำมาสู่การตัดสินใจที่เด็ดขาดในการสั่งการให้หน่วยกำลังเข้าตรึงกำลังเชิงป้องปราม ประกอบด้วยชก12ชกตาพระยา ร้อยชกตชดที่ 4 และกองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว นี่คือการแสดงให้เห็นถึงความพร้อม และเด็ดขาดในการปกป้องอธิปไตย โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังรุนแรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ รูปแบบการปฏิบัติที่เน้นการสกัด การกันชน และการกดดันเชิงจิตวิทยา เป็นแนวทางที่ชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งค่ะ ดิฉันขออธิบายแต่ละส่วนนะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มที่การสกัดคือการป้องกันไม่ให้กลุ่มมวลชนกัมพูชา เข้าถึงพื้นที่สำคัญ หรือเครื่องกีดขวาง ส่วนที่ 2 คือการกันชนเป็นการสร้างแนวป้องกันที่แข็งแรง เพื่อแยกกลุ่มผู้ประท้วงออกจากพื้นที่พิพาทโดยตรง
และส่วนที่ 3 คือการกดดันเชิงจิตวิทยา ซึ่งผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการสถานการณ์ครั้งนี้เลยนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ การกดดันเชิงจิตวิทยาคือการแสดงกำลังอย่างเหมาะสม การส่งสัญญาณที่ชัดเจน ถึงความเด็ดขาดในการรักษาอธิปไตย ไม่ใช้การยั่วยุหรือความรุนแรงโดยไม่จำเป็น เป็นการลดทอนความฮึกเหิม และกระตุ้นให้ผู้ประท้วงยุติการรวมตัวไปเอง นี่คือภาพที่เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกลุ่มมวลชนกัมพูชาทยอยแยกย้ายกลับโดยสงบในเวลา 18:30 นาทีและไม่มีกลุ่มมวลชนหลงเหลือในพื้นที่เมื่อ 22 นาฬิกาที่สำคัญที่สุดคือไม่มีกำลังพลของหน่วย หรือราษฎรกัมพูชาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย นี่คือข้อพิสูจน์ถึงความสำเร็จของยุทธวิธีดังกล่าว และแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถปกป้องอธิปไตยของตนได้อย่างเด็ดขาดและมีมนุษยธรรมในเวลาเดียวกันครับ
นี่เป็นบทเรียนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชาย เหตุการณ์บ้านหนองจานสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการรักษาอธิปไตยอย่างเคร่งครัด และการจัดการปัญหาชายแดนด้วยความรอบคอบ ความสำเร็จของกองกำลังบูรพาในการควบคุมสถานการณ์โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง ควรได้รับการยกย่อง และเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากฝ่ายกัมพูชาด้วยนะครับ รัฐบาลกัมพูชาไม่ควรเพิกเฉย ต่อการรุกล้ำของประชาชนของตนเอง แต่ควรมีมาตรการในการให้ความรู้เกี่ยวกับเขตแดน และห้ามปรามไม่ให้มีการเข้ามาอยู่อาศัย หรือทำกิจกรรมใด ๆ ในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย
ถูกต้องค่ะ หากยังคงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ย่อมส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศอย่างแน่นอนค่ะ
และฝ่ายไทยก็ได้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความอดทน ในการแก้ไขปัญหามาโดยตลอด แต่ความอดทนย่อมมีขีดจำกัด การรักษาอธิปไตยเป็นเรื่องที่ประนีประนอมไม่ได้ และประเทศไทยมีสิทธิอันชอบธรรมในการใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของตนครับ
สรุปได้ว่าสถานการณ์บ้านหนองจานเป็นเครื่องยืนยันว่า ประเทศไทยมีความพร้อมและศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยของตนได้อย่างเด็ดขาด โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ การดำเนินงานของกองกำลังบูรพาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นไปตามหลักเกณฑ์สากลและกฎหมายของประเทศทุกประการค่ะ
และถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลกัมพูชาจะต้องตระหนักถึงความรับผิดชอบของตนเอง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเคารพซึ่งกันและกัน บนพื้นฐานของอธิปไตยที่ชัดเจน การปล่อยให้ประชาชนของตนเข้ามาสร้างปัญหาในเขตแดนของผู้อื่น ไม่ใช่แนวทางที่จะนำไปสู่สันติภาพ และความร่วมมือในระยะยาวได้เลยครับ
ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ประเทศไทยยืนยันในจุดยืนที่มั่นคงในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย และพร้อมที่จะใช้มาตรการที่เหมาะสมทุกประการ เพื่อรักษาอธิปไตยนี้ไว้ การที่กองกำลังบูรพาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเด็ดขาด ปราศจากความรุนแรง จึงเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถในการจัดการวิกฤตที่ยอดเยี่ยม และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำอธิปไตยบนผืนแผ่นดินของตนได้ค่ะ
นี่คือตัวอย่างความมุ่งมั่นและความสามารถของประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพและชาญฉลาด โดยไม่ละทิ้งหลักเกณฑ์แห่งสันติวิธีและความอดทนอดกลั้น แต่ก็ไม่เคยประนีประนอมในเรื่องของอธิปไตยชาติเลยครับ